ดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าด้วยเรื่องทำไมบางคนปฏิบัติมานานแล้วก็ยังไม่เกิดแม้วิปัสสนาญาณขั้นที่1นามรูปปริเฉทญาณ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาสอนเรื่องนี้ไว้ว่า จริงๆมันก็มีอยู่หลากหลายเหตุผล แต่วิธีที่ถูกที่สุดกำลังใจที่ถูกที่สุดเราควรที่จะกลับเข้าไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สอนเรา และถามท่านไปเลยตรงๆว่าเราติดขัดตรงไหนเราปฏิบัติผิดหรือเปล่าไปทบทวนกับท่านโดยที่เอาทิฏฐิมานะออกอย่าได้อายอย่าได้มีความรู้สึกขัดเขินอะไรถามท่านไปตรงๆเวลาที่จะปฏิบัติธรรมนั้นเราจะต้องไม่มีมายาต้องปฏิบัติเหมือนเด็กมีอะไรคิดนึกอะไรก็ต้องกล้าพูดเพราะเราไม่ได้พูดในสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นข้อที่ติดข้องติดขัดในใจเป็นความสงสัยที่ทำให้เราไม่สบายใจจริงๆเราต้องกล้าถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และเหตุผลอื่นๆนั่นก็คือข้อ1เราอาจจะปฏิบัติธรรมผิดเพราะเราไม่ค่อยกล้าส่งอารมณ์ข้อ2ก็คืออาจจะปฏิบัติธรรมวิธีก็ยังถูกอยู่แต่เพราะมีวิบากกรรมมากมีมิจฉาทิฏฐิเยอะก็จึงมีโมหะสูงจึงทำให้ปฏิบัติแม้วิธีที่ถูกแต่จิตใจนั้นศักยภาพตัวรู้นั้นวางใจผิดเพราะมีตัณหามากมีความทะเยอทะยานมากจิตอยู่กับปัจจุบันไม่ค่อยเป็นจิตมีความรวดเร็วในการปรุงแต่งฟุ้งซ่านมากตรงนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอยู่เพราะแต่ละคนสะสมบารมี <coughs> ในเรื่องของวิปัสสนาเหตุมาไม่เท่ากันแต่ถามว่าที่ยังพยายามทำอยู่ในการเจริญวิปัสสนานั้นก็จะทำให้โมหะนั้นค่อยๆจางลงไปเรื่อยๆก็จะทำให้เรามีความรู้ถูกรู้ที่ถูกรู้แบบสักแต่รู้รู้แบบวิปัสสนาเหตุมากยิ่งยิ่งขึ้นไปเองตรงนี้จะต้องเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ท่านช่วยเหลือเรามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการมีกัลยาณมิตรและมีกัลยาณมิตรแล้วเราก็ต้องไม่เขินอายต้องไม่อายที่จะเข้าหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์และพูดกล่าวกับท่านในความสงสัยของเราตรงๆเวลาที่เรามีข้อติดขัดติดข้องแบบนี้เรา อาจจะใช้วิธีการขอขมากรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยบ่อยๆมันอาจจะเป็นหนึ่งสาเหตุก็ได้เพราะเวลาที่เรามีติดกรรมปรามาสกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ <coughs> หรือท่านที่มีคุณธรรมสูงกว่าเรามาตั้งแต่อดีตชาติหลายภพหลายชาติหรือแม้แต่ในปัจจุบันชาติก็ตามก็อาจจะทำให้มาขัดขวางกันวิถีการปฏิบัติของเราวิถีการรู้แจ้งเห็นจริงของเราได้อีกเหตุผลประการหนึ่งด้วยก็ลองพยายามขมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขมาพระรัตนตรัยบ่อยๆอะไรหลายๆอย่างเมื่อเราร่วมกันทำเหตุปัจจัยที่ดีที่จะนำไปสู่การรู้แจ้งเห็นจริงแล้วทุกอย่างมันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้ ขอฝากคำสอนของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ